วันนี้นะครับผมมีคำถามนะครับผมเหมือนเป็นตัวแทนนะครับของพี่ๆเอฟซีทั้งประเทศนะครับผมครับมีคำถามอยากจะถามครับอ่ะขออนุญาตนะครับรบกวนหมาอยู่ตรงนี้ครับผมป้ายอยู่ตรงนี้นะครับไม่ฟ้าหมาขอสาวซึ้งๆครับผมอ่ะวันนี้นะครับครับป้ากับมารู้ไหมครับผม ว่าทำไมชื่อติ๊กตอกผมถึงชื่อน้ำเหนือลูกพ่อนุทำไมไม่มีแม่ปายครับฮ่าม่าเมาใดแจกคุณเ <c oughs> คยสงสัยไหมครับผมเ,เคยเคยอยู่ลูกพ่อเคยสงสัยอยู่สาเหตุเพราะว่าผมยังเรียกมาได้ไม่เต็มปากครับ <c oughs> คือวันนี้ผมมีคำถามะจะมาถามมาครับผมครับเมื่อไหร่ครับมา เมื่อไหร่มมาจะเปิดใจครับฮะลูกคุณบอลเนาะข่าขวงมาเลยดิเมื่อไหร่ม้าจะเปิดใจครับผมบอลาุ่นหดบอลลยบอกเลยเต็มทีแล้วลูกผมจะได้เรียกมาได้เต็มปากสักทีครับถามถามถามแม่มังกถามกรครับถอกอดเลยครับจำได้ไหมนกอดเลยครับกอดเลยยยอดกูเถียงมัาตัวหนึ่ง กอนเลยครับโอกาสดีแล้วตอบมั้เนี่ยตอบอมนี่ยป้าครับครับป้าทำอย่างนี้ผมว่าม้าจะเสียอาการนะครับผมครับอ กูเป็นคนกลางแล้วกูพยายามคุยทั้งสองคนเนี <on> right ่ยเสียอาการไหมตอบได้ฝากฝากไปแล้วไปบอกมันให้เสียอาการเสียอาการอยู่วะท่นเฮจังสี่ครับมาจะเสียอาการนะครับพ่ออย่ามาทำน้าร้า แต่ทีไรเป็นฉันก็วนกลับว,ว้ทุกทุกทีอยากจะบอกว่า